นี่นะอาจารย์วัฒนาทันนะคะ นะได้ละ ปฏิสนธิวิญญาณ15เจตสิก ปฏิสนธินาม35แต่ที่อาจารย์เขียน รวมๆอย่างนี้นี่ก็คือว่าโดยรวมนะเข้าใจนะคะ ตัวกรรมเท่านี้ ตัววิญญาณที่เกิดจากกรรมเท่านี้ เข้าใจนะ มาปวัตติวิญญาณและปวัตตินาม ปวัตติวิญญาณ ก็คือวิญญาณช่วงที่หลังจากเกิดมาแล้วเรียกว่าปวัตติใช่ไหมคะหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยนะ อกุศลจิต12ส่งผลมาให้เห็นได้ยินได้กลิ่นสัมผัสนะถูกต้องสัมผัสรู้รสถูกต้องสัมผัสเนี่ยนะได้เต็มที่7ดวง จักขุโสตะคานะชิวหากายะสัมปติชนะสันติรณะใช่ไหมคะ7ดวงนั้นนะดูถ้าดูในแผงนะ เจตสิกที่เกิดร่วมกับอกุศลวิบาก7เนี่ยเต็มที่คือ10ดวง นะ อกุศลวิบาก7นี้เรียกว่าปวัตติวิญญาณเจตสิกที่เข้าประกอบนี้เรียกว่าปวัตตินาม นะ คุณช่อใจทันนะคะ ตอนนี้เราพูดถึงตัวนี้ละปวัตตินะวันนี้จะชัดเจนขึ้นนะคะ มหากุศล8เจตสิก38นะเมื่อให้ผลในปฏิสนธิแล้วก็ให้ผลในปวัตติได้เหมือนกันก็คือมีการเห็น ได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องที่ดีใช่ไหมคะสัมปติชนะสันติรณะนะมาด้วยนะ ได้อเหกุศลวิบาก8เจตสิก11 8นี้เป็นปัจจัยให้11นะคะปวัตติวิญญาณเป็นปัจจัยให้กับปวัตตินามใช่ค่ะได้ นะ และมหาวิบาก8มวิ8นี่นะเป็นปวัตติวิญญาณปวัตติวิญญาณก็คือมวิ8นี้เป็นปัจจัยให้กับเจตสิก33เรียกว่าปวัตตินาม ใช่ไหมคะวัตตินามนะ
ยากคำถาม
ค่ะ
ถ้า10เนี่ยมันมาจากนามคือเจตสิกใช่ไหมคะ
เจตสิกนะคะถ้าอาจารย์เขียนบวกอย่างนี้ก็คือเจตสิกนะ
แล้วมันช่วง อันนี้มีไหม
เจตสิก10นี่มีค่ะ เจตสิก10นี่เว้นเอาตัวเว้นเนาะ อัญญะ13ใช่ไหมอัญญะ13อัญญะ13เว้นอัญญะ13ทั้งหมดนี้เลยค่ะเว้นวิริยะ เว้นวิริยะ เว้นวิริยะปีติฉันทะวิริยะอยู่ตรงนี้ค่ะ วิริยะปีติฉันทะนี่เว้น3ดวงนี้ค่ะใช่ค่ะ อัญญะ13เว้นวิริยะปิติฉันทะ ก็คืออัญญะ10นะคะคุณชอบใจนะ รูปกุศล5เจตสิก35นี้ ส่งมาในประวัติการได้รูปวิบาก5เหมือนเดิม เหมือนปฏิสนธิเลยนะคะ ได้ประวัติวิญญาณ5ประวัตินาม35กลุ่มนี้นะกลุ่มที่เป็นอกุศลวิบาก7เจตสิก10อเหตุกกุศลวิบาก8เจตสิก11มวิ8เจตสิก33รูปวิ5เจตสิก35เนี้ยกลุ่มเนี้ย มีทั้งรูปทั้งนาม นะ มีทั้งรูปทั้งนามนะส่วนอรูปวิบาก4เนี่ยมีเฉพาะนามรูปไม่มี อรูปกุศล4เจตสิก30ส่งมาในประวัติการก็คือได้อรูปวิบาก4เหมือนกัน อรูปวิบาก4เรียกว่าประวัติวิญญาณ เจตสิกที่ได้มานะจากอรูปวิบาก4เนี่ย นะเป็นประวัตินาม อย่างนี้นะคะ เอาตามชื่อนี้นะตามชื่อนี้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องวิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนามรูป เดี๋ยวอาจารย์ถามตรงนี้ค่ะแค่ตรงนี้ค่ะ นะทั้งหมด7 8 8 5เท่าไหร่นะคะ
28
เท่าไหร่คะ
28
28ไหม28 28เนี้ย เขามีทั้งรูปทั้งนามนะ